โอ้ย สบายดี มื้อนี้มาพบกับนิทานลาว BKP Channel เนาะ มื้อนี้ก็มากินหอยโป๊พี่น้อง หอยโป๊นี่ หอยโป๊นี่ โอ้ คักๆ เนาะนี่ เห็นบ่ ตำหอยโป๊พี่น้อง นี่ ใส่แจ่วส้มเนาะ มา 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 กินนำกันเลยพี่น้อง มาเด้อ ลองดู หน่วยทำอิด โอ้ นี่ หวานดีเว้ย คักๆๆ กินกับข้าวกัน กินกับข้าว ขาดเบิดเนาะพี่น้อง ก็มาละ หวาน หอยนัวเด้ อยากกินโดนละพี่น้องเนาะ บ่ทันได้เฮ็ดกิน นี่ พี่หอยเขาย่างกินนั่งก็เบิดเนาะ มันเป็นหยังบ่เปิดวะ เฮ็ดสุกโพดวะเนาะ คือบ่มี แบบบ่มีขี้มาเลยเนาะ มาเด้อ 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 กินนำกันเด้อพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ย กินข้าวกับตำหอย คักๆๆ พี่น้อง นี่ โอ้ มาซดน้ำเลย ผักกับผักแกมครับ สองสามอย่าง หมากปี ฮอดฤดูมันแล้วนะ หอยในยามนี้ หอยนา ว่าหอยโป๊ะ หอยขี้กระต่าย หลายชื่อ เป็นบางเขตเนาะ บ้านนิทานเอิ้นหอยนา อันนี้นะหอยโป๊ะอยู่นา บ่ฮู้บ้านอื่นเอิ้นหอยหยัง ฝนตกเลยไปเลาะเก็บตามทุ่งนา ยอดกระถินงามๆ ตะกี้อยู่บ้านน่ะ ไปเลาะเก็บเอาหอยนี่ ฝนตกแล้วก็แม่นพากันไปเก็บ เก็บตามแคมนาน่ะเนาะ คันนาบ่ได้มีน้ำตกอะนะ ตัวหอยนี่มันก็จะไปอยู่กองกันอยู่ หอยพัว เป็นพัว เป็นพัวอยู่นะหอยนี่นะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ฮู้บ่อน บ่เป็นตาเนาะ บ่ฮู้บ่อนนะ ซุมื้อนี้ใส่ยาฆ่าหญ้าหลาย แต่หอยนี่ส่วนหลายมันจะอยู่นา อยู่ตามนานะ โอ้ย แซ่บๆ ทั้งเผ็ดทั้งนัว ฝาบ่เปิด โอ้ บ่อยากออกมาเว้ย ขาดเบิด ต้มโดนโพดบ่เนาะพี่น้องเนาะ ต้มโดนโพดบ่ ผู้ใดฮู้ ฮะ บ่ออก เอ๊ะ เห็นบ่ ເອົາ ຄລິບນີ້ມາຮອດນີ້ກໍຂໍຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ສາກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລິບມັນຊິຍາວເກີນໄປເນາະ. ນິທານຂໍກິນຫຼັງໄມຕໍ່ເດີ. ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍ. ບາຍບາຍເດີພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ. ບາຍກໍຍັງຊ້ຳອີກເນາະ.